สวัสดีครับ กลับมาพบเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนปัจจุบันและก็สมุนไพรทาง YouTube Channel หมอพิเชฐฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแล้วก็อยากจะได้เชิญชวนให้ช่วยกันเผยแพร่กระจายความรู้ทางด้านสุขภาพทางแพทย์แผนไทยให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงได้มีโอกาสได้เรียนรู้กันไปด้วยก็จะช่วยให้องค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเราได้รับการเผยแพร่ได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นคลิปนี้ผมจะพูดต่อจาก2คลิปที่แล้ว2คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ยังพูดถึงเรื่องของตรีโทษหรือความผิดปกติของตรีธาตุตรีธาตุก็คือระบบปิตตะระบบวาตะระบบเสมหะระบบปิตตะประกอบไปด้วยพัทธปิตตะอพัทธปิตตะและกำเดาซึ่งมันควบคุมธาตุไฟระบบวาตะประกอบไปด้วยหทัยวาตะสุมนาวาตะสัทธกวาตะ ระบบวาตะจะควบคุมธาตุลมแล้วก็เราพบว่าระบบปิตตะเนี่ยถ้าผิดปกตินะมีความผิดปกติถึง40อาการนะที่บ่งบอกความเป็นปิตตะที่ผิดปกติ พอมาเป็นวาตะวาตะนี่ก็บ่งบอกได้อีกถึง80อาการนะที่จะบอกได้เป็นวาตะเพราะฉะนั้นเวลาคนไปหาแพทย์แผนไทยหรือได้อ่านตำราแพทย์แผนไทยใครก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมแพทย์แผนไทยมีแต่โรคลมโรคลมโรคลมก็โรคลมมันเยอะจริงๆเพราะว่าธาตุลมเนี่ยก็คือพลังของความเคลื่อนไหวของชีวิต งั้นคลิปนี้เรามาอีกตัวหนึ่งครับมาอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่าระบบเสมหะครับซึ่งประกอบไปด้วยสอเสมหะ อุระเสมหะและคูดเสมหะเป็นตัวให้กำเนิดธาตุน้ำทั้ง12ชนิดครับ ระบบเสมหะเนี่ยนะฮะอย่างที่เรียนไว้ในคลิปก่อนๆแล้วว่ามันมีลักษณะร่วมของธาตุน้ำ กับธาตุดินนะครับ มีที่ตั้งอยู่ทั้งในปากในอกในกระเพาะอาหารในทางเดินอาหารในศีรษะในข้อในกระดูก ในน้ำหล่อลื่นข้อเห็นไหมมันก็จะมีอยู่ทุกที่เลยนะครับซึ่งผมก็เคยแบ่งให้เห็นภาพไปแล้วว่าถ้าจากคอขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับก็เป็นสอเสมหะถ้าจากตรงตั้งแต่ใต้คอลงมาจนถึงตรงชายโครงเนี่ยก็เป็นอุระเสมหะและหลังจากนั้นก็เป็นคูดเสมหะนะครับเจ้าระบบเสมหะเนี่ยนะฮะก็คือเป็นตัวควบคุมธาตุน้ำทั้ง12ชนิดเนี่ยก็มีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่ช่วยให้ชุ่มลื่นเรียกว่าทำให้มันเคลื่อนไหวได้ smooth ได้คล่องนะมีกำลังมีความเข้มแข็งอดทนนะทำให้ลิ้นให้ปากให้คอท่อกรวงต่างๆมันชุ่มชื้นนะเกิดน้ำมูกน้ำลายเกิดน้ำไขข้อเกิดเยื่อเมือกต่างๆนะเยื่อเมือกก็สร้างน้ำเมือกขึ้นมาเยื่อน้ำเหลืองนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าระบบเสมหะก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นของร่างกายซึ่งถ้าเกิดระบบเสมหะผิดปกติโดยหลักที่เราคุยกันไปตั้งแต่คลิปก่อนๆก็คือว่าถ้าระบบปิตตะผิดปกติมันจะไปรบกวนต่อกระบวนการเผาผลาญพลังงานนะที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมหรืออัคคีกรรมที่ผิดปกติถ้าเป็นวาตะมันจะไปเกี่ยวกับกระบวนการ เสื่อมสลาย แต่ถ้าเป็นเสมหะมันจะเกี่ยวกับกระบวนการเสริมสร้าง มันจะเกี่ยวกับกระบวนการเสริมสร้างทีนี้ถ้าเกิดความผิดปกติขึ้นมาเนี่ยนะก็คล้ายๆว่าถ้าเสมหะผิดปกติสังเกตง่ายๆก็จะรู้สึกหนักเนื้อหนักตัวหนักหัวนะครับแล้วก็อาการที่เป็นโทษของเสมหะเนี่ยมันเกิดได้ถึง20อาการแต่ดูเหมือนจะน้อยกว่าปิตตะ40วาตะ80อันนี้20อาการนะครับลองมาดูกันนะครับว่าอาการเหล่านี้มีอะไรบ้างครับ อาการที่ไม่ปกติหรือเป็นโทษของเสมหะหรือเสมหะเป็นโทษนะครับนะที่ถูกบันทึกไว้ในทางการแพทย์แผนไทย20อาการที่จะบ่งชี้ว่าอันนี้นะให้เลยรู้ว่า เสมหะมันผิดปกติแล้วล่ะเสมหะนี้เป็นตรีธาตุนะครับไม่ใช่เสมหะที่เป็นเสมหัง อันนั้นมันเป็นธาตุคนละตัวกันนะเรากำลังพูดถึงระบบตรีธาตุนะครับเช่นพอกินอาหารเข้าไปแล้วมันรู้สึกโอ้ยมันอิ่มเหลือเกินนะมันรู้สึกอึดอัด นะฮะ รู้สึกขี้เกียจง่วงเหงาหานอนนอนเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่พอนอนหลับมากนะครับ รู้สึกเนื้อตัวมึนงงไม่ว่องไวไม่กระฉับกระเฉงรู้สึกหนักแขนขาเบื่อหน่ายการงานนะเขาใช้คำว่าเป็นหน่ายการงานนะก็เบื่อหน่ายการงานนะรู้สึกเหมือนหวานในปากถ้าปิตตะมันขมในปากแต่ถ้าเป็นวาตะบอกไม่รู้รสรู้ชาตินะฝืดๆที่ลิ้นนะแต่ว่าพอเป็นรู้สึกหวานในปากเนี่ยมาที่เสมหะละน้ำลายมากเสลดเยอะขาก <coughs> ต้องขากออกอยู่เรื่อยๆนะ แล้วเกิดของเสียหรือมละในร่างกายเกิดมากครับมละธาตุก็คือของเสียในร่างกายเช่นเหงื่อหรือน้ำปัสสาวะหรืออุจจาระธาตุนะอันนี้ก็เป็นมละธาตุนะเขาบอกมละธาตุในร่างกายก็จะเกิดมากขึ้นนะครับรู้สึกเหมือนเสลดคาคอรู้สึกเสลดติดในคอคงเคยเป็นกันนะครับนะรู้สึกเสมหะในคอนะกำลังวังชาเสื่อมถอยครับ รู้สึกเหมือนมีอะไรมาติดนะมีเหมือนเสลดติดอยู่ในคอใช่ไหมเมื่อกี้ก็พูดครั้งหนึ่งแล้ว รู้สึกหนักแน่นๆหนักๆรู้สึกเส้นเลือดมันโป่งตึงนะครับท่อหรือเส้นเลือดเบ่งตึงนะครับมันจะเจอง่ายในคนที่มีปัญหาหัวใจซีกขวาโตแล้วก็ทำงานได้ไม่ดีเนี่ยเวลาให้เขานอนราบอะเส้นเลือดที่คอตรงเนี้ย มันจะโป่งพองขึ้นมาเขาเรียกเบ่งตึงนะครับเราเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า engorged neck vein นะครับ คือเส้นเลือดมันจะโตเป็นลำเบ่งตึงอันนี้ก็คือเสมหะมันกำเริบนะบริเวณหน้าคอหรือต่อมที่คอบวม อ้วนมากนะไฟธาตุมีกำลังอ่อนก็คือระบบย่อยอาหารมันทำได้ไม่ดีก็จะทำให้ท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายเป็นลมพิษเป็นลมพิษที่เป็นเยอะๆปื้นใหญ่ๆที่เขาเรียกลมพิษยักษ์นะผิวพรรณซีดบางคนอาจจะปัสสาวะซีดในตาซีดในตาซีดก็คือเลือด ปกติเราดูที่เปลือกตานะเปลือกตาเนี่ยมันซีดนะครับนะอันนี้ก็โลหิตตังหย่อนก็คือซีดนะหรือปัสสาวะซีดก็คือมีน้ำเยอะนะครับอุจจาระสีซีดอันนี้ก็เป็นจากระบบเสมหะเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็น 20 อาการนะครับทีนี้ส่วนของเสมหะผิดปกติหรือเสมหะวิปลาสหรือธาตุที่ชนิดเสมหะมันผิดปกติหรือเป็นเสมหะสมุฏฐานเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีปัจจัยที่มาช่วยทำให้มันกำเริบหรือมันผิดปกติได้เช่นการนอนหลับกลางวันคนขี้เกียจทำงานคนที่กินอาหารที่มันย่อยยากอาหารหนักอาหารย่อยยาก คนที่กินอาหารหวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดหรือคนที่ชอบกินบ่อยกินจุกกินจิบกินอาหารบ่อยเกินไปคือกินยังไม่ทันย่อยแล้วก็กินเข้าไปอีกกินเข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะครับหรือกินของเย็นกินอาหารที่มันเหนียวเคี้ยวยากกินอาหารจำพวกเมล็ดพืชแป้งน้ำนมอาหารที่ทำด้วยน้ำอ้อยเนื้อสัตว์นกพวกนี้มากๆก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เสมหะวิปลาสหรือพิการหรือผิดปกติได้นะซึ่งถ้ามันกำเริบเนี่ยไฟธาตุในการย่อยอาหารก็อ่อนลงถูกไหมฮะเพราะว่าเสมหะมันไปคุมธาตุน้ำมันไปคุมธาตุน้ำพอธาตุน้ำเยอะ ปริณามคีไฟธาตุย่อยก็อ่อนกำลังลงนะครับอาจจะทำให้รู้สึกมึนงงหนักเนื้อหนักตัวขี้เกียจหนาวสั่นน้ำลายมากซีดนะรู้สึกข้อต่ออวัยวะต่างๆมันเบามันหลวมนะอาจจะทำให้ไอหายใจหอบหลับหรือซึมเศร้าเชื่อมซึมนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเสมหะมันหย่อนนะมันหย่อนก็อาจจะทำให้หนังแห้งเนื้อหนังแห้งหน้ามืดรู้สึกร้อนภายในร่างกายก็เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าเสมหะหย่อนปิตตะมันก็จะขึ้นใช่ไหมครับทำให้กระหายน้ำรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าหิวจนท้องกิ่ว <laughs> รู้สึกท้องแขวนในอกในคอศีรษะข้อกระดูกรู้สึกมันว่างๆโล่งๆนะครับอาจจะทำให้ใจสั่นเห็นไหมใจสั่นนี่มันเกิดได้ทั้งปิตตะเกิดได้ทั้งวาตะเกิดทั้งเสมหะเลยข้อกระดูกหลวมอ่อนเพลีย แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยอาจจะเกิดจากวาตะก็ได้ อาจจะเกิดจากเสมหะก็ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นบางทีอาการเดียวกันเราต้องมาตรวจวิเคราะห์อย่างอื่นประกอบไง ว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาจากตัวไหนแน่เพราะว่ามันมีความเป็นโทษจากตรีธาตุที่มัน อาการมันคล้ายกันอยู่หรือถ้าเกิดเสมหะพิการเสมหะพิการเนี่ยมันก็ อาจจะเนื้อตัวเป็นมันนะฮะเนื้อหนังแข็งเย็นหนักเนื้อหนักตัวมึนงงขี้เกียจนะ คันตามร่างกายนะครับนะนอนหลับมากนอนหลับมากเกินไปบวมนะบางแห่งก็ได้หรือบวมทั้งตัวก็ได้ทำงานช้าความคิดความอ่านไม่ค่อยแล่นผิวหนังซีดร่างกายเคลื่อนไหวช้าไม่คล่องแคล่วว่องไวอาจจะมีการชาหรือบวมนะบวมแขนขานะรู้สึกเหมือนมีอะไรมา บีบมารัดหรือมาแปะติดนะครับนะบางทีความรู้สึกในปากก็รู้สึกอย่างที่บอกก็คือรู้สึกว่ามันรู้สึกมันหวานในปากในคอแต่อาจบางคนอาจจะรู้สึกเค็มก็ได้นะอันนี้ก็เป็นความผิดปกติของเสมหะนะครับเป็นของระบบเสมหะซึ่งเป็นตรีธาตุ1ใน3ระบบที่ผมได้เล่ามาจนครบทั้ง3ชนิดในคลิปนี้นะครับ คิดว่า เรื่องของความผิดปกติของตรีธาตุตั้งแต่ตรีธาตุปกติหน้าที่ของตรีธาตุความผิดปกติการเป็นโทษของมันการกำเริบหย่อนพิการของปิตตะวาตะเสมหะเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังผู้ชมที่จะเอาไปใช้วิเคราะห์ความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองซึ่งหลายครั้งบางทีเราบอกเป็นสาเหตุที่ทางวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้แต่เรารู้ว่ามันเป็นสาเหตุทางกลไกการทำงานของ ร่างกายในระบบตรีธาตุที่ชื่อว่าระบบปิตตะระบบวาตะระบบเสมหะแล้วเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าระบบปิตตะผิดปกติธาตุไฟก็ผิดปกติระบบวาตะผิดปกติธาตุลมก็ผิดปกติพอเป็นระบบเสมหะผิดปกติธาตุน้ำก็ผิดปกติเพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปผมก็จะเริ่ม เอามาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราไปตรวจธาตุหรือตรวจอวัยวะบ้างล่ะ นะไปตรวจธาตุดินไปตรวจธาตุดินมันจะมีอะไรที่มีผลกระทบว่าปิตตะวาตะเสมหะมันผิดปกติจนกระทบธาตุดิน กระทบธาตุลมกระทบธาตุไฟกระทบธาตุน้ำนะแล้วค่อยรวมอีกทีหนึ่งว่าอาการเหล่านั้นน่ะมันเป็นโรคอะไรแล้วอาการเหล่านั้นน่ะไอ้ความผิดปกติของธาตุและตรีธาตุอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังอะไรเป็นต้นเหตุอันนี้เราก็จะสามารถบอกสาเหตุที่แท้จริงหรือสมุฏฐานของโรคได้หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ